สวัสดีครับ วันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระดีๆมาฝากทุกท่านกันอีกเช่นเคย ใครเจอรีบโทรแจ้ง กั๊กที่จอดรถโดนปรับ หนึ่งหมื่น บาท ในการขับรถบนท้องถนนสิ่งหนึ่งที่มักจะทำให้หงุดหงิดนั่นก็คือ เวลาจอดรถข้างทางมักจะมีป้ายมาขวางกั้น มีเก้าอี้มากั้นกั๊กทางเอาไว้เพื่อไม่ให้รถคันอื่นเข้ามาจอด ซึ่งเราจะเห็นภาพนี้จนชินตากันไปแล้ว แต่คุณรู้หรือไม่ว่าคนที่เขาทำแบบนี้มีความผิดถึงขั้นโดนปรับเงินได้เลยนะครับ ในการกระทำดังกล่าวถือว่าเป็นการทำความผิดที่เข้าข่ายตามพรบรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมือง พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า มาตรา สิบเก้า ระบุไว้ว่าห้ามมิใดผู้ใดตั้งวางหรือกองวัตถุใดๆบนถนน เว้นแต่เป็นการกระทำในบริเวณที่เจ้าพนักงานท้องถิ่นหรือพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ประกาศกำหนดด้วยความเห็นชอบของเจ้าพนักงานจราจร ซึ่งตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด ระบุว่าผู้ใดฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามต้องระวางโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หากตัวเรานั้นพบเหตุการณ์ดังกล่าว สามารถแจ้งเรื่องราวได้กับเจ้าหน้าที่เทศกิจหรือเทศบาลท้องถิ่นได้ในทันที เพราะว่าสิ่งที่เราพบเจอนั้นเป็นการทำความผิดกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยแปดสิบห้า ผู้ใดโดยไม่ได้รับอนุญาตอันชอบด้วยกฎหมายกีดขวางทางสาธารณะ จนอาจเป็นอุปสรรคต่อความปลอดภัยหรือความสะดวกในการจราจร โดยวางหรือทอดทิ้งสิ่งของหรือโดยการกระทำด้วยประการอื่นๆ ถ้าการกระทำนั้นเป็นการกระทำโดยไม่จำเป็นต้องระวางโทษปรับไม่เกิน ห้าพัน บาท นอกจากนี้ถ้าเป็นการจอดขวางทางเข้าออกหน้าบ้านยังไม่มีกฎหมายที่รองรับชัดเจนนัก เป็นแต่เพียงมารยาททางสังคมที่พึงระลึกว่าผู้อื่นจะเดือดร้อน แต่หากเจ้าของรถคันนั้นมักจะจอดอยู่เป็นประจำ หรือมีการตั้งแผงลอยกีดขวางก็ตาม ในประมวลกฎหมายอาญาหมวดลหุโทษมาตรา สามร้อยเก้าสิบเจ็ด ระบุไว้ว่า ผู้ใดในที่สาธารณสถานหรือต่อหน้าฐารกำนันกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นที่การรังแกหรือข่มเหงผู้อื่น หรือกระทำให้ผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนรำคาญ ต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ โดยสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือเจ้าหน้าที่เทศกิจ หรือเทศบาลเพื่อดำเนินการได้ทันที ทั้งนี้ต้องอยู่ภายในเงื่อนไขที่ว่าเจ้าของบ้านต้องแจ้งเรื่องไว้เป็นหลักฐานว่าได้มีการกระทำดังกล่าวอยู่เป็นประจำ เพื่อแสดงให้เห็นว่าบุคคลนั้นๆจงใจทำให้เดือดร้อน แต่หากเจ้าของบ้านพบว่าจอดขวางอยู่เป็นประจำ แต่ไม่มีการแจ้งเรื่องเป็นหลักฐาน เจ้าหน้าที่ก็คงไม่อาจดำเนินการให้ได้ และถ้าหากว่าใครที่เข้าข่ายในการกระทำแบบนี้ เพื่อเป็นการกักพื้นที่ส่วนรวมบนท้องถนนก็เลี่ยงๆหน่อยจะดีกว่านะครับ เพราะถ้าหากว่าโดนอาจจะถูกเรียกค่าปรับแบบไม่รู้ตัวก็ได้นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักประชาสัมพันธ์ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ